วันนี้เป็นวันดีที่จะอยู่ภายใน อยู่ในบ้าน เพราะที่จริงงานจริงๆของเราก็อยู่ในบ้าน ในใจที่มันชอบเพ่นพ่านออกไปข้างนอกนั้น 90% มันก็ไม่จำเป็น แต่เรื่องที่มันกระแสจิตใจของเราจะไหลออกไปนั้น มันมาจากความหิวและความไม่เข้าใจภายใน และก็ไม่รู้เรื่องของตัวเอง เราจึงต้องมีการอบรมการภาวนา แก้ความเห็นของเราให้มันเห็นชอบ สติของเราก็ต้องเป็นการระลึกชอบสมาธิของเราก็ต้องตั้งมั่นชอบ เราจึงจะรู้เรื่องของตัวเอง เพราะใจที่ชอบสร้างปัญหามันเพราะอะไร ทำไมมันไหลออกไปหาเรื่อง นี่เราดูภายในมันงานสำคัญที่สุดอยู่ภายในเราก็แก้ตรงนี้ถ้าแก้ตรงนี้ได้แล้ว ภายนอกก็ไม่เป็นปัญหา ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ว่าเรามีปัญหาภายในมันก็เลยก่อปัญหาภายนอกด้วย เพราะฉะนั้นพยายามดูจิตใจของเจ้าของให้มากที่สุด เพราะด้วยเหตุทั้งหลาย ของสิ่งทั้งหลายมันก็อยู่ตรงนี้ นี่เป็นเหตุใหญ่ ส่วนเหตุภายนอกนั้นมันก็เราก็แก้ไขตามความจำเป็น แต่ถ้าหากว่าเหตุภายในแก้ไม่ได้ มันก็จะก่อเรื่องอยู่นั่นแหละ ถ้าเราแก้ได้ เราอยู่ที่ไหนก็ไม่มีปัญหา ปัญหาก็อยู่ภายนอก แต่มันไม่ได้ลวนลังเข้าไปภายใน เราก็พออยู่ได้